นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟินช่วงรีวิวที่พัก วันนี้สามีที่พักราคาหลักร้อยมาฝากทุกๆคนอีกแล้วค่ะ พร้อมกับบรรยากาศแบบส่วนตัวส่วนตัวท่ามกลางธรรมชาติ มีห้องพักให้เลือกหลายสไตล์ ราคาแค่หลักร้อยแถมยังอยู่ติดถนน และก็เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เรียกได้ว่าจะเข้าพักเวลาไหนก็สามารถเข้าได้เลยค่ะ ที่พักนี้มีชื่อว่าต้นรักรีสอร์ทคลอง15 อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ก่อนที่สาวจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในห้องพักว่าสวยขนาดไหนอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พัก ร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมือ อยากให้สาวรีวิว ติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ
ต้นรักรีสอร์ทตั้งอยู่ที่คลอง 15 ริมถนนรังสิตนครนายก ตำบลคลองใหญ่ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก จุดเด่นของที่พักแห่งนี้คือการเดินทางที่สะดวกสบาย ติดถนนรังสิตนครนายก ที่นี่มีห้องพักหลากหลายประเภท แต่มีราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้น และยังมีบริการแบบชั่วคราวและค้างคืนอีกด้วย โดยเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง จะเข้าพักหรือสั่งอาหารได้ตลอดเวลาเลยนะครับ และที่พิเศษสุดๆ คือมีห้องน้ำขนาดใหญ่ มีอ่างอาบน้ำ มีสมาร์ททีวีจอใหญ่ 50 นิ้ว และ Wi-Fi ฟรีทุกห้อง และมีที่จอดรถส่วนตัวทุกห้อง สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ที่พักแห่งนี้ยังใกล้กับสถานที่สำคัญๆ และแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เช่น มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ มองเธอคาเฟ่ ร้านกาแฟสวนป้าอิน ร้านกาแฟกับต้นไม้ ตลาดต้นไม้คลอง15 และที่อื่นๆอีกมากมาย และที่นี่ไม่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้นะครับ
ตอนนี้นะคะสักพาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในที่พักเรียบร้อยแล้วนะ ที่พักแห่งนี้เดินเข้ามาก็เจอเลยจุดเช็คอินสวยงามมากๆเลยเป็นรูปหัวใจสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้ได้ค่ะ ภายในรีสอร์ทนะคะ ก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ไม้แบบนี้นะ เห็นไหมคะทาสีแบบแต่ละหลังเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยให้ความสดใสเนาะรวมถึงแอบสังเกตเห็นนะคะ เห็นไหมว่ามีตุ๊กตาเซรามิกนะ ให้เรามาถ่ายรูปเช็คอินได้ด้วย ที่พักแห่งนี้นะ มีทั้งหมด 51 ห้องด้วยกัน เฟสหน้าแล้วก็เฟสหลัง เฟสหน้าเนี่ยประมาณ 17 ห้อง ส่วนเฟสหลังอีก 34 ห้อง แถมยังสามารถพักแบบชั่วคราวแล้วก็ค้างคืนได้อีกค่ะ ชั่วคราวนะคะ 3 ชั่วโมง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 199 บาท และแบบพักค้างคืน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 500 บาท เรียกได้ว่าถูกสุดๆ ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูเฟสหน้ากันก่อนค่ะ และด้านหลังของสานะคะ เป็นห้องที่สาจะพักในคืนนี้วิลล่า with garden view room ราคาอยู่ที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะ พักได้ 2 คนค่ะ เห็นไหมคะว่าด้านหลังยังมีที่ให้ถ่ายรูปอีกด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องด้านในกัน พอเปิดประตูเข้ามานะคะ นี่เห็นเตียงนอนก่อนเลย เตียงเดี่ยวค่ะ นอนได้ 2 คนนะ มีผ้าขนหนูให้ตรงนี้รวมถึง เมนูอาหารวางกันแบบนี้เลยนะ ขอดูนิดนึง อ๋อ มีหลายอย่าง อาหารเช้า อาหารจานเดียว ตามสั่ง โห ถือว่าหลากหลาย มียำนะ รวมถึง อุ๊ย นี่ เมนูแนะนำ บอกมีกุ้งแช่น้ำปลา 120 บาท ต้มยำปลากระป๋อง 80 รวมถึงมีเมนูของหวานและเครื่องดื่มด้วยจ้า รวมถึงฝั่งนี้นะ มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งแบบนี้ชิลๆเลยเนาะ มองวิวข้างนอกได้ เพราะตรงนี้เป็นหน้าต่างกระจกนะ หรือจะสั่งอาหารเข้ามากินที่นี่ก็ได้ เรียกได้ว่าส่งถึงหน้าห้องเลยทีเดียวค่ะ สะดวกสบายมากๆ โอ้โห จุดเด่นของที่นี่ก็คือนี่ค่ะ ทีวีจอแบนใหญ่ยักษ์มากๆเลยขนาด 50 นิ้ว ตั้งแต่สาไปพักทุกๆที่มาบอกได้เลยว่า ยังไม่เคยเจอ เพิ่งเจอที่นี่ที่แรกต้นรักรีสอร์ทมีแบบนี้ด้วยอะถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ ฝั่งนี้นะมีราวตากผ้าให้แบบนี้เลย แขวนผ้ากันได้เลยเนาะ มีที่วางของตรงนี้ให้เล็กน้อย รวมถึงตู้เย็นไซส์มินิเปิดมานะคะ ก็สามารถใส่ของได้ใส่น้ำได้เนาะ นี่ห้องน้ำโอ้โห เปิดเข้ามาก็คือเจอ ชักโครกนะคะ ตรงนี้อ่างล้างมือรวมถึงอ่างอาบน้ำราคา 700 บาท มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ สามารถมานอนตีฟองกันได้ ถ้าใครนะคะไม่ได้เอาสบู่นะ ที่ว่าตีฟองมาเนี่ยสามารถมาซื้อ bubble bath ที่นี่ได้ ราคาเพียงขวดละ 100 บาทเท่านั้นสำหรับคนที่มานอนค้างคืนที่นี่ทุกห้องเลยนะ ตอนเช้าจะมีบริการเป็นกาแฟพร้อมกับขนมปังอีกด้วย เดี๋ยวสานะคะ จะลงไปตีฟองสักหน่อย แต่ก่อนที่สาจะไปแช่น้ำนะ สาขอกับเจ้าของรีสอร์ทเป็นกรณีพิเศษให้กับทุกๆคนเลย จะพาไปดูห้องอื่นๆบ้างว่าห้องอื่นๆสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ และด้านหลังของสาเป็น Triple Room with Garden View Room Only ราคาอยู่ที่ 700 บาท พักได้ทั้งหมด 3 คนมี 3 เตียงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลย เปิดประตูเข้ามานะคะ นี่เห็นไหมคะว่ามี 3 เตียงจริงๆ เห็นเตียงก่อนเลย นี่ 3 เตียงเป็นเตียงเดี่ยว นอนไปเลยค่ะ 3 เตียง มีเมนูเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงนี้ ผ้าขนหนูตามจำนวนคนเลย รวมถึงฝั่งนี้ค่ะ ทีวีจอยักษ์จอใหญ่ 50 นิ้วอยู่ตรงนี้ โอ้โห มีพัดลมเพดานให้แบบนี้ด้วย เป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็ตู้เย็นไซส์มินิตรงนี้เหมือนกันหมดเลยเนาะ วางของอะไรตรงนี้เหมือนเดิม และนี่ก็คือห้องน้ำ เปิดประตูเข้ามานะคะ ห้องน้ำเหมือนกันค่ะ จะแตกต่างกันก็คือนี่ค่ะ ไม่ได้มีอ่างเนาะ แต่เป็นม่านเปิดปิดแบบนี้แล้วก็อาบน้ำได้ตรงนี้นั่นเองค่ะ ยังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเฟสด้านหลังกันค่ะ ตอนนี้นะคะสาพาทุกคนมาเฟสหลังของรีสอร์ทนะคะ เป็น Deluxe Double Room Only หมายเลข 124 ราคานะคะอยู่ที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ พักได้ทั้งหมด 2 คน เปิดประตูเข้ามานะคะ นี่เลย โอ้โห ดูห้องเขาตกแต่งสิคะ ทาสีกำแพงเป็นรูปหัวใจรูปดาว สีแบบชมพูชมพูหวานแหววมากๆนะ เป็นห้องแอร์ด้วย นี่ค่ะ เตียงเดี่ยวนอนได้ 2 คนนะรวมถึงมีเมนูอาหารพร้อมกับผ้าขนหนูอยู่ที่เตียงแบบนี้เลยฮัลโหลฮัลโหลได้นะคะ telephone สั่งอาหารมาทานที่ห้องได้เนาะ รวมถึงฝั่งนี้ค่ะ จุดเด่นอย่างที่บอกไปทุกห้องจริงๆค่ะ ก็คือทีวีจอใหญ่มาก 50 นิ้ว นี่ข้างล่างคือตู้เย็นไซส์มินินั่นเองเนาะ รวมถึงมีที่นั่งชิลๆตรงนี้ด้วยค่ะ โซนนี้คือโซนห้องน้ำเรียกได้ว่าห้องน้ำใหญ่มากๆเลยราคา 500 บาทได้ห้องน้ำใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห เหมือนเป็นห้องนอนเลยเนาะ นี่ค่ะปลดทุกข์ตรงนี้โหยดูสิ ที่วางของตรงอ่างนะ เยอะมากๆเลยสามารถมาวางพวกสบู่หรือว่าเครื่องสำอางแต่งหน้ากันในห้องน้ำได้เพราะกระจกนี่ใหญ่มากรวมถึง นี่มายืนอาบน้ำกันตรงนี้นะ มี rain shower ให้ด้วยเห็นไหมคะ ห้องใหญ่จริงๆ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีก 2 ห้องที่สาจะพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะ ห้องต่อมานะคะเป็น Deluxe Double Room Only เบอร์ 114 พักได้ 2 คน ราคาอยู่ที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ โห การตกแต่งเห็นตั้งแต่นี่เลยค่ะ ทำเหมือนรั้วเนาะ นี่เห็นเตียงนอนก่อนเลยนะคะ เตียงเดี่ยวพักได้2คนเหมือนกันค่ะ มีทุกอย่างตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้นะคะนี่มีแอร์อยู่ข้างบน แล้วมีเก้าอี้เป็นสันๆแบบนี้นะคะ ให้นั่งกินข้าวกันได้ในห้องเลย รวมถึงจุดเด่นอย่างที่บอกไปทุกห้องจริงๆ เห็นไหมการันตีเลย จอยักษ์จอใหญ่จอแบน 50 นิ้ว ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตู้เย็นไซส์มินิเนาะ เปิดมานะคะก็มีน้ำให้ด้วย ไม่พอก็ซื้อเติมเอาเองได้จ้า เปิดประตูห้องน้ำค่ะ โอ้โห ความพิเศษของห้องนี้ห้องน้ำใหญ่มากๆเลยนะ เหมือนกันก็คือนี่ มีที่ปลดทุกข์เนาะ มีที่ล้างมือตรงนี้ ต่างกันตรงที่ห้องนี้มีอ่างนั่นเองค่ะ อ่างค่อนข้างใหญ่เลยนะ มีฝักบัวให้ด้านบน สบู่ก็ยึดติดแบบนี้เลย สามารถมาตีฟองนุ่มๆได้เลย ยังไม่หมดค่ะ อีกห้องนึง เดี๋ยวสาจะพาไปดูค่ะ และห้องสุดท้ายที่สาจะพามาดูก็คือห้องนี้ Deluxe Double Room Only V1 VIP นั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ 500 บาทเท่านั้น พักได้ 2 คนจ้า เปิดประตูเข้ามานะคะ โอ้โห ห้องนี้ตกแต่งสไตล์แบบ Japan <laughs> มีความเป็นญี่ปุ่นมากๆ ตั้งแต่โคมไฟเลยนะคะ รวมถึงโปสเตอร์ค่ะ ต้นซากุระนั่นเองเนาะ นี่เตียงนอนค่ะ เป็นเตียงสีขาวนอนได้ 2 คนนะ ผ้าขนหนูตามจำนวนคน มีเมนูให้เลย เป็นห้องแอร์ค่ะ รวมถึงฝั่งนี้เหมือนกันก็คือทีวีจอยักษ์นั่นเองเนาะ 50 นิ้วค่ะ ข้างล่างค่ะ เหมือนเดิม ตู้เย็นไซส์มินินะ เปิดมาก็มีน้ำใส่ให้ แล้วก็มีที่นั่งให้ตรงนี้นั่นเองเนาะ รวมถึงห้องน้ำของเขานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ยฮะ เปิดเปิดปิดปิดแบบนี้ ประตูกระจกบานเลื่อน พอเข้ามา โอ้โห เด่นมากๆเลยห้องนี้คืออะไร มีอ่างอาบน้ำให้ มีนี่ค่ะ กระเบื้องลายปลาคาร์ฟให้ด้วยนะ รวมถึงมี rain shower ให้อยู่ด้านบนนะคะ สบู่ก็ยึดติดเลยเนาะ ล้างมือตรงนี้ได้ค่ะ แล้วห้องน้ำ <laughs> ปลดทุกข์อ่ะ แยกออกมาอีกห้องนึง นี่ประตูเปิดปิดแบบนี้นะคะ เข้ามาก็คือปลดทุกข์ได้ตรงนี้ เรียกได้ว่าส่วนตัวมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าห้องพักต้นรักรีสอร์ทแต่ละห้อง หลายสไตล์มากๆ สวยๆทั้งนั้นเลย ราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้นด้วยค่ะ เมื่อกี้สาก็ไปนอนแช่อ่างฟินๆนะ ตีฟองนุ่มๆ รู้สึกสบายตัวแล้วก็สดชื่นมากๆเลย ตอนนี้ได้เวลาอาหารแล้วนะ ก็เลือกอาหารมานี่อยู่ตรงหน้าแล้ว ก็คือข้าวไข่เจียวกุ้งสับสำหรับน้องอาชีค่ะ ส่วนสำหรับสานะอยากกินอะไรแซ่บๆนิดนึง เลยสั่งต้มยำทะเลน้ำข้นมา ยังไม่หมดจ้า อีกหนึ่งเมนูที่สารู้สึกอยากกินนะ ก็คือกุ้งแช่น้ำปลานั่นเอง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ แนะนำของทางรีสอร์ทเลย มาพร้อมกับเครื่องดื่มเรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆ 3 แก้วกันไปเลยนะ จะได้สดชื่น จุดเด่นของรีสอร์ทแห่งนี้ที่สามองเห็นนั่นก็คือ มีห้องพักที่หลากหลาย เรียกว่าหลายสไตล์เลย ราคาอยู่ที่หลักร้อย 500 ไปจนถึง 700 บาทเท่านั้น รวมถึงภายในห้องพักนะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย แถมยังเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง จะเข้าพักเวลาไหนก็ได้ หรือว่าจะสั่งอาหารเวลาไหนก็สามารถสั่งได้เช่นกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ สาไปพักที่ไหนไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นก็คือทีวีจอยักษ์ เรียกว่าใหญ่มากๆเลย 50 นิ้วค่ะ มีทุกห้อง ดูหนังก็ได้จุใจกันไปเลยนะ และที่พักแห่งนี้นะคะ คือติดถนนใหญ่ เรียกได้ว่าขับมาง่าย เห็นชัดเจนเนาะสำหรับวันนี้สาต้องขอตัวก่อนค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสาจะพาทุกคนไปพักฟินๆที่ไหนห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะวันนี้ขอตัวกินข้าวก่อนนะ หิวมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย
มาเป็นไทย มาเป็นไทย